รบมือดังๆต้อนรับวินเมธวินหน่อยเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดยอดเลย หล่อไหมหล่อไหม น่ารักไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับวินครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงแบรนด์มาการองที่อร่อยแล้วก็เป็นกระแสรสชาติดีในตอนนี้ก็ต้อง souri เนี่ยแหละ
ครับแน่นอนครับ
ใช่ไหมวิน โอ้โห วันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะที่ได้มาเจอกับ ซี อี โอ ของแบรนด์ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อุดหนุนเป็นประจำอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหชอบมาก Red Velvet ก็อร่อย
โอ้
อ่า
ขอบคุณครับ
lemon pie ก็อร่อย
จริง โอ้
อร่อยทุกรสชาติจริงๆแหละ ต้องลอง
ครับพูดอีกพี่พูดอีก
วันนี้ <laughs> ได้อร่อยทุกรสชาติผมบอกเลยนะฮะ
<laughs>
และที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยเราจะมีเมนูแล้วก็รสชาติสุด exclusive เลยเนาะวินเนาะ
ครับ
อืม
exclusive มากครับ
exclusive จริง
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยรสชาตินี้เป็นหนึ่งรสชาติที่วิน
อืม
คิดค้นกับทางแบรนด์นะครับก็เพื่อสำหรับ
อ่าฮะ
special สำหรับห้าง
อืม
CentralEmbassy แล้วก็อีเวนต์นี้เลยครับ
ครับครับอ่ะมาพูดถึงอีเวนต์นี้กันก่อนนิดนึงดีกว่า เพราะว่าแอบเห็นวินเนี่ยเดินทัวร์แล้วว่ามีร้านเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ
ของอร่อยเยอะไหม
ดีมาก ดีมากครับคือเอ่อผมเป็นสาย foodie อยู่แล้วครับแล้วก็ชอบทานอาหารชอบทานขนมอยู่แล้วครับผมว่าอีเวนต์เนี้ยตอบโจทย์เพราะว่าในแต่ละฟลอร์เนี่ยเขาจะมีความ
อืมอืมอืม อ่า
specialty ของเขาในแต่ละ segment ไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
สายของหวานหรือว่าเป็นสายอาหารแล้วแต่ละร้านที่นำมาเนี่ยคือต้องบอกว่าชื่อดังหมดเลยหาทานยากมากๆนี่คือคิวนานมากมาได้ทานที่นี่
อืม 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 เออ
ว่าครบครบมากครับ
อืม ค่อนข้างดีเนาะ เพราะว่าแอบเห็นวินชิมเกือบครบทุกร้านแล้วเนาะใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้
อืมใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอร่อยๆ
ใช่ครับ
มีหมดเลย
มีหมดเลย
อ่า ต้องรีบมานะฮะ ใครที่แบบเป็นแนว foodie เนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่า souri เองเนี่ยนะครับก็เหมือนมีเมนูพิเศษที่เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยจะได้ลองชิมด้วย เมนูนั้นมีชื่อว่า
Fruity White Tea ครับ
เย้ Fruity White Tea นะฮะอุ้ยแค่ชื่อก็อยากจะลองแล้วว่าเออรสชาติจะเป็นยังไง
ครับ อยากจะลอง ผมก็อยากลอง
ถามถึงถามถึงแรงบันดาลใจก่อน inspiration ของรสชาตินี้มายังไงฮะ
ครับ จริงๆรสชาตินี้เป็นรสชาติใหม่มากนะครับเพราะว่าตัว component ของเขาเนี่ยคือนำกัวว่าหรือว่าฝรั่งเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบอยู่ในนี้ครับแล้วก็มีความ
อืม อืม
white tea มีกลิ่นชาที่เป็นครีมชีสอยู่ด้านนอก
อืม
และไส้เนี่ยคือเป็นฝรั่งอยู่ด้านใน
อืม
ผมว่ากลมกล่อมมากๆต้องลองทานดู
เฮ้ย
ครับผม
ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ วิธีการทำเนี่ยจริงๆเนี่ยการทำมาการองเนี่ยมันเป็นวิธีการทำที่มันไม่ง่ายนะ
ครับ
มันมีหลายขั้นตอนมากๆ แต่เนื่องจากวันนี้เวลาเรามีจำกัด เพราะฉะนั้นเราเรารวบรัดขั้นตอน วันนี้เดี๋ยวจะให้วินแค่แบบสาธิตประมาณสัก สองสาม ขั้นตอน นิดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยจะได้ชิมด้วยกับรสชาตินี้นะครับอ่ะเราเริ่มจากอะไร
ได้เลย
เอาเดี๋ยวพูดถึงวัตถุดิบก่อนเลยวันนี้อ่ะนี่โหมีทองคำเปลวด้วย โอ้โห
ใช่ ครับ
เสริมความเป็นสิริมงคลใช่ไหมฮะ
เสริมความความลักชู
อ๋อโอเค ความ luxury นะเอามีทองคำเปลว
อ่า ครับผม
มีอะไรครับอ่ะเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนแน่นอน การทำขนมเนี่ยก็จะต้องเน้นในเรื่องของอนามัยด้วย สุขอนามัยนะฮะ แล้วก็ทีมงานของ souri วันนี้ก็มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ให้วินใส่ถุงมือกันก่อนนะฮะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ แล้วก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า ขายดีแน่ๆอ่ะมา ได้เลยครับได้เลยครับ เรามีเป็นทองคำเปลวอ่ะเนาะวินเนาะ
ใช่ครับ
และอันนี้ฮะ อันนี้อะไร crumble
อันนี้เป็น crumble ครับเป็น
crumble หรอ
shell ของมาการองเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเรามาให้มันเป็น crumble
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืมแล้วตัวนี้ก็จะมีเป็น
white chocolate ครับ
white chocolate นะมา เริ่มจากไหนดีเริ่มเลยฮะ
เริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลยอ่า
เริ่มจากหยิบมาการองก่อนนะฮะ นี่
<laughs> ช้าๆ ไปช้าๆอืม
ใช่ ความพิเศษของรสชาตินี้ปกติคือเราจะเป็นแบบว่ามี
อืม
decoration ด้านบน shell ใช่ไหมครับแต่ว่าความพิเศษของ
อืม อืม
Fruity White Tea เนี่ยต้องบอกว่าเรามีการ dip white chocolate ด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีตัวโรย crumble ที่เป็น
ครับ
shell ของมาการองเนี่ยโรยขึ้นไป
ครับอืม
on top แล้วก็ตัดด้วยทอง
อ่า ดีเลยฮะ
เราเริ่มจาก dip ก่อนนะครับ
ได้ครับ
dip white chocolate นะ
เพิ่มความ luxury เข้าไปนิดนึงนะฮะ แน่นอนเนาะ ถ้าเกิดว่าถ้าใครเคยได้ยินคุณวินเนี่ยพูดถึงจุดเริ่มต้นนะฮะของแบรนด์ souri เนี่ยนะฮะโหจุดเริ่มต้นน่าสนใจมาก แล้วก็ที่สำคัญการทำมาการองเนี่ย <laughs> ทำไมฮะทำไมฮะวินฮะ
ครับ
มองมองหน้าทีมงานเกิดอะไรขึ้นฮะ
สบตานิดนึงฮะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันมันค่อนข้าง
เห็นไหมยากเห็นไหม
แบบมันยากไง
เห็นไหมนะฮะนี่คือความใส่ใจพิถีพิถันทุกชิ้นนะนั่นหมายความว่าเวลาคุณทาน
ใช่
souri เนี่ยแต่ละชิ้นที่ออกมาจำหน่ายเนี่ยคุณจะต้องผ่านขั้นตอนแล้วก็เรื่องราวมาเยอะมากๆนะวินเนาะ
ใช่ มันพิถีพิถันมากใช่ครับ
อืม ใช่พิถีพิถันจริงอย่างที่วินเคยบอกว่าอย่างพวก shell พวกอะไรถ้าแตกถ้าหักเนี่ยก็คือเป็น waste เลยไม่ไม่เอามาจำหน่ายใช่ไหมฮะอ่า
เฮ้ยทราบด้วยอ่ะ
ทราบสิฮะผมเป็นแฟนคลับไม่ธรรมดา
นี่ไม่ธรรมดานะครับ ครับ
นะฮะผม snowball
H เอช อาร์ มาไหมวันนี้เดี๋ยวเอาเรซูเม่
ได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวผมยื่นเรซูเม่นะฮะจัดไปนอกจากกินแล้วผมก็ศึกษาด้วยนะฮะอย่างที่บอกไปว่ามาการองเนี่ยทำยากมันเป็นถือว่าเป็นงานศิลปะเหมือนกันเนาะวินเนาะ
ใช่ครับ
อืมแต่ละชิ้นเนี่ยต้องเอาง่ายๆเอาเครื่องจักรทำไม่ได้ต้องคนทำเท่านั้นนี่ใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆนะฮะ
เราโรยก่อน
นี่เลยฮะวันนี้ ซี อี โอ ลงมือทำเองด้วยอ่ะไม่ธรรมดานี่ฮะเอาแหละเราก็โรย crumble ลงไปนี่จุดเด่นของของ souri คืออะไรต้องถามต้องถาม ซี อี โอ เองดีกว่ารสชาติยังไงหรือว่าแบบการนำเสนอเป็นยังไงครับวินครับ
คือจุดเด่นตอนเนี้ยมันมันมันค่อนข้าง
อืม
unique ครับพี่
จริง
เพราะว่าเนี่ยรูปแบบที่ผมทำอาจจะหาทานที่ร้านไม่ได้
อ่า
นะครับ เพราะว่าถ้าแบบเนี้ยคือจะเห็นแค่ตรงนี้เท่านั้น
<laughs> จริง
ครับผม
เห็นแค่ตรงนี้เท่านั้นนะทุกคนนะนะฮะแต่ว่าก็สวยเนาะเออเออเก่งอ่ะนี่โอ้โหเป็นไงล่ะเก่งเนาะเออดูสินะครับผมเรียวๆไง
ครับ
นี่คือขั้นตอนที่อาจจะดูเหมือนแบบรวดเร็วแต่จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ไม่ง่าย
เรียวมาก ใช่ไม่ง่ายครับคือจริงๆ
อืม
จุดประสงค์หลักของตัวแบรนด์ souri นะครับที่ผมพยายามจะตั้งใจทำมากๆเนี่ย
อืม อืม
พยายามจะผสมผสานระหว่างศิลปะกับตัวขนมที่อร่อยมากๆอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
blend เข้าด้วยกัน
ครับ
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราได้ทานมาการองชิ้นหนึ่งเนี่ยเหมือนเราได้นอกเหนือจากความอร่อย
อืม
เราได้ experience ในการทาน เราได้ความ photogenic ของน้องเขาเราได้
อืม
เราได้คุณค่าที่มากกว่านั้น เราพยายามจะมอบสิ่งนั้นให้กับลูกค้า
อ่า อ๋อ นอกจากที่จะได้รสชาติที่อร่อยแล้ว คุณยังได้ประสบการณ์ด้วย ดีมากๆนะฮะ แล้วก็เหมือนกับเราได้เสพผลงานศิลปะไปในตัว
ครับ
เพราะอย่างที่วินบอกนะว่ามาการองแต่ละรสชาติแต่ละชิ้นเนี่ย โอ้โห จะต้องแบบใส่ใจพิถีพิถันจริงๆ
ใช่ใช่เพราะว่าแต่ละรสชาติเนี่ยเราก็จะทำ
อืม อืม
decoration ที่แตกต่างกันไปเพื่อสะท้อนความเป็นรสชาตินั้นออกมาให้ได้มากที่สุด
จริง เออ อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยอ่ะเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของแบรนด์ souri กันวันนี้ภายในเวลา สอง ชั่วโมงพอไหมฮะ ไม่พอ ทุกคนบอกไม่พอนะฮะ ทุกคนบอกไม่พอ เฮ้ย เดี๋ยวพูดถึงสาขาดีไหมสาขา เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายสาขามากๆเลยเนาะ แล้วก็สาขาล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมจังหวัดอะไรอ่ะ
พัทยาครับชลบุรีชลบุรีชลบุรี
อี ชลบุรีนะฮะ ชาวชลบุรีก็จะได้ชิม souri กัน
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ครับก็เอ่อที่ชลบุรีเนี่ยก็เป็นสาขาที่สิบเก้า
อืม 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 สิบเก้า
แบรนด์ครับ
ใช่ไหมอืมอืมอืมแล้วก็เห็นได้ข่าวว่าจะเปิดอีกสองสาขา
ใช่ครับ
ที่เชียงใหม่หรือเปล่า เชียงใหม่หรือเปล่า
เชียงใหม่
อ่าไป
ไปปะล่ะ
ไปปะล่ะอ่า
ถ้าผมไปทุกคนจะไปเปล่า
นี่เขาไปอยู่แล
<laughs> ตายละตายละไปปะล่ะ
้ ว ไป ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้วเพราะวินบอกไงว่าไปเชียงใหม่อะไรนะฮะ อะไรนะ ไปจริงเปล่าครับวิน นี่เขา
ขับรถเลยเหรอ
เขาเขาวางแผนกันแล้วไง ไปอยู่แล้ววินไปแล้ว เพราะว่าวินเขาบอกว่าไปเชียงใหม่ต้องใช้แผนที่ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้หนูไปกับพี่ต้องใช้แผนอะไร พูดให้ เอ้ยเอางี้ดีกว่ามาพูดถึงอัปเดตผลงานไหม
รวดเร็วมาก ครับพี่
ข่าวเพิ่งถ่าย Enigma ภาคสองจบใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยจะได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
เอ่อเร็วๆนี้ครับ
ติดตามต้องติดตาม
เร็วๆนี้แน่นอนใช่
อืมอืมอืมแล้วก็เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ใหม่ในอนาคตที่แบบเร็วๆนี้ก็จะเริ่มถ่ายกันด้วยใช่ไหมโปรเจกต์ใหม่
ใช่ครับโปรเจกต์ Scarlet Heart ครับก็
อืม อืม
คิวออกมาแล้วทุกคนใช่เราจะเริ่มกันแล้ว
เย
ใช่ครับก็เห็นได้ยินแว่วๆว่า
้ จ้ะ
จะเปิดกองเดือนมิถุนา
อืมแง้มแง้มเนาะแง้มแง้มให้ได้ฟังกัน แต่ว่ายินดีก่อนเนาะเพราะว่าผลงานเพลงนี้ได้ได้เพิ่งได้รับรางวัลมาด้วย
อ๋อครับใช่ครับ
นะสุดยอดมากๆเพราะไหม
ครับ
สุดยอดเก่งมากเก่งมากนะครับผมอ่ะวันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะว่ารสชาติ Fruity White Tea
อืม
รสชาตินี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ลองชิมกันด้วย
ได้เลยครับ
นะแต่ว่ามีจำกัดจริงๆนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าแน่นอนฮะเดี๋ยวระหว่างที่พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยชิมรสชาตินี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะวันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกัน donate มาร่วมทำบุญพร้อมๆกับวินดีไหมอ่าเดี๋ยวระหว่างที่เราเสิร์ฟพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับเดี๋ยวจะมี คิว อาร์ Code ครับวินฮะแล้วก็ให้ Snow Power ทุกคนเนี่ยนะฮะสแกน คิว อาร์ Code ร่วมบริจาคก็แล้วแต่ชื่นชอบแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่สะดวกเลย รายได้แบบไม่หักค่าใช้จ่ายนะวินนะ
ครับ
เราจะนำไปมอบให้กับศูนย์ธรรมะวัดพระรามเก้า
อืม
เขาก็จะนำไปแบบสร้างเป็นแปลงเกษตรอะแปลงปลูกผักก็เหมือนกับให้ความรู้กับชุมชนที่อยู่บริเวณนั้นด้วยเกี่ยวเรื่องการปลูกผัก
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเขายังสามารถที่จะมาเก็บผักรับประทานได้ด้วย
อื
Sustainability ด้วยสุดยอดมากๆอ่ะมาทีมงานฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกๆคนครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับอ่ะมาสแกน คิว อาร์ Code ครับ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้ทีมงานเราจะมีมาการองครับ Fruity White Tea เสิร์ฟให้ด้วย เสิร์ฟให้ถึงที่เลยครับอ่ะระหว่างนี้นะครับ เชิญครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็อยากจะพูดคุยกับวินอีกสักครู่หนึ่งก่อนนิดนึงเนาะไหนๆมาแล้วอะเนาะอ่ะผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Pop Up Store อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่มาที่ Central Embassy ด้วย
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับที่มาในรูปแบบที่
อืมอืมอืม
full option ขนาดนี้แล้วก็ร้านสวยมาก
อืม อืมโอ้ตกแต่งร้านได้สวยมากๆเนาะ
ๆครับ
เออกับกับโซนแบบ Sugarscape ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องถือว่าเดินมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นแบรนด์ souri แบบชัดเจนมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยรสชาติเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะ นอกเหนือจากรสชาตินี้นะวินเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
รสชาติเราเยอะครับแล้วเราก็พยายามที่จะ
อืม
develop รสชาติใหม่ๆเป็นประจำไม่ว่าจะเป็น
อืม
seasonal ไหนก็ตามนะครับแล้วก็คอยติดตามแบรนด์
อืม
souri ได้เลยเราจะมีรสชาติที่ตอบโจทย์ในช่วงเทศกาลนั้น
เออแล้วแต่แบบช่วงเทศกาลแล้วแต่ season นั้นๆนะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยน้องแล้วน้องจิ๋วหลิวทำไมขายดีมากเลยเนาะ
ใช
เออขายดีมากเห็นบอกว่าแป๊บเดียวห้าพันกล่องห้าพันเซตนี่คือหมดเลยอ่ะ
่ ครับคือเราแบ่งเป็นสองเซตครับเซตที่เป็น
อืม อืม
pre-order นะครับออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นเซตที่เราขายออฟไลน์หน้าร้านนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน
อืม เออ จ้ะ อืม
period ที่เราขายออฟไลน์แล้ว
อืม
นะก็สามารถไปหาซื้อได้ทางหน้าร้านได้เลย
อืม โอ้ยไม่ทันนะดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีด้วยกับคนที่กดทันนะ <laughs> เออน้องจิ๋วหลิวขายดีมากนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวจะอุดหนุนวิน
โอ้ยขอบคุณครับพี่
กลับไปด้วยยินดีฮะยินดีอร่อยที่บ้านชอบมากนะครับผมของเขาทำถึงจริงอร่อยจริงๆบอกเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะมาตอนนี้ใครที่อยากจะร่วมทำบุญฮะเชิญได้เลยครับตอนนี้ คิว อาร์ Code นะฮะเสิร์ฟแล้วแต่เดี๋ยวผมสแกนได้ไหม
แกไม่ได้เหรอ
อ่ะมาเดี๋ยวเอาเอา คิว อาร์ Code ผมไปแทนแล้วกัน วินนี่ผมแอบสังเกตนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูแววตาพี่ๆสื่อมวลชนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราสังเกตไปพร้อมๆกัน
ครับ ได้เลยครับ
ว่าเมื่อเขาชิมไปแล้วกับรสชาติ Fruity White Tea แล้วสีหน้าแววตาแววตาโกหกไม่ได้
อืม
นะเดี๋ยวดูกันนิดนึงเดี๋ยวอ่ะทุกคนตอนนี้เริ่มเริ่มได้แล้วเนาะเริ่มได้แล้วเนาะอ่ะเป็นไงบ้างครับ ได้ชิมยังลองเปิดชิมได้เลยฮะลองเปิดชิมได้เลยครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นฮะเดี๋ยวจะได้ชิมกันดูนะฮะนี่คือรสชาติแบบ exclusive จริงๆอะเนาะวินเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่นะครับก็มีเสิร์ฟที่นี่เท่านั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
ครับ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว สังเกตแววตาก่อน ชิมเข้าไปแล้วเป็นไงบ้างครับโอ้จริงๆเนี่ย
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ตื่นเต้นเนาะวินเนาะเออตื่นเต้นไหมอร่อยไหมอร่อยไหมฮะหวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไป อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของ souri เหมือนกันนะเนาะ
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่
นี่เอาเป็นไงบ้างครับ ได้ไหม
ชิ้นเดียวไม่พอ
ชิ้นเดียวไม่พออ่ะมาฮะชิ้นนี้อุ้ยโอ้โหแต่ชิ้นนี้นี่ exclusive เนาะ
exclusive ครับ
เออชิ้นนี้ไม่ได้ไม่ได้ exclusive
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวเลย
นี่ชิ้นเดียวเพราะว่าวินทำเองกับมือนะฮะนี่อร่อยไหมทุกคนอร่อยไหมอะไรนะครับ อ๋อโอเค อย่างที่บอกไปเนาะเออแต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นเคล็ดลับเหมือนกันเนาะวินเนาะหลายคนบอกว่าเออสมมติว่าถ้าซื้อ souri ที่หน้าช็อปไปปุ๊บเนี่ยจำเป็นเลยไหมที่ต้องเปิดกล่องทานเลย
คือจริงๆ ถ้าเป็นรูปแบบที่เราชิลมาอยู่เนี่ยคือทานได้เลยนะครับอุณหภูมิที่ดีที่สุดของน้องเขาเนี่ยคือจะ
อืม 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 อืม
สามถึงห้า องศาเป็นเป็น
อืม
best buy เลยอะคือทานได้ดีมากที่สุดแต่ว่าบางทีเนี่ยคือด้วยความที่บางคนจะใส่กล่องกลับบ้าน
อืม
take away เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยครับพนักงานของเราเนี่ยก็จะมีการ
จ้ะ อืม
freeze
อืม
ชิ้นที่มีความแข็งขึ้นมาหน่อยเพื่อให้มันอยู่ได้กับระยะทางที่จะเดินทางไป
ครับ อืมอืมอืมสามารถแจ้งทีมงานได้ว่าขอขอตัวแบบ dry ice หรืออะไรเพิ่มเติมได้นะครับ
ใช่ แจ้งได้ครับ
แต่อย่างที่บอกไปอ่ะใครเคยดูวินแนะนำก็คือถ้าสมมติซื้อหน้าช็อปปุ๊บทานตรงนั้นเนี่ยมันจะแบบ very good มาก texture รสชาติมันจะ
ใช่ perfect มากครับ
perfect ที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเคล็ดลับดีๆแล้วกัน แต่อย่างที่บอกใครที่แบบอาจจะบ้านไกลอยากจะกลับไปทานเป็นครอบครัว สามารถที่จะอาขอน้ำแข็งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ขอได้ใช่ครับ take away ได้ครับ
ใช่ครับ อร่อยไหมฮะท่านนี้ว่าไงฮะ อร่อยไหมลงตัวไหมเออนี่ถ้ามีเครื่องดื่มเพิ่มเติมของ souri เพิ่มเติมไปด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเครื่องดื่มที่ร้านมีอะไรบ้างแนะนำได้เลยนะ
จริงๆเครื่องดื่มของเรามีหลากหลายมากเลยครับ
จ้ะ อ๋อ
ก็ไม่ว่าเป็นหมวดของกาแฟเราก็มีนะครับแล้วก็มีเป็นของโซดานะครับลิ้นจี่โซนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหมดเลยครับผม
อ่ะ ครับ อืม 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 อืม
ก็จริงๆจะมีเฉพาะบางสาขาด้วยตัวเครื่องดื่ม
อืมอืม
ครับเพราะว่ามัน need equipment need พื้นที่อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะแล้วแต่สาขาถ้ามี space เยอะหน่อยเงี้ยครับเราก็จะสามารถมี drink มีเครื่องดื่มได้ครบมาก
อืม บอกเลยนะฮะว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆที่ร้านกระบ้งกระเบื้องก็สั่งทำมีลวดลายของแบบมากระลองหั่นครึ่งหนึ่งนี่ไง
ใช่
โอ้โห
โอ้เป๊ะมากเลยฮะ
เป๊ะไหม
เป๊ะมากเลย
นะฮะพี อาร์ ของ souri คือผมเอง <laughs> หยอกฮะ
ครับผมสุดยอดเลยครับพี่
เอาแหละวันนี้บอกได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะให้วินไปถ่ายภาพบริเวณจุดนู้นเนี่ยนะฮะแล้วก็กลับมาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยฝากผลงานอีกสักรอบหนึ่งไหมดีไหมอ่ะโอเคเชิญได้เลยแล้วก็ฝากร้าน
ได้ครับ
souri ด้วยครับเชิญครับ
ครับผมจริงๆก็ขอฝากที่นี่ด้วยนะครับผมอีเวนต์นี้นะครับผมต้องบอกว่า food สาย foodie เนี่ยสาย dessert เนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยนะครับต้องมาทานกันที่นี่เลยนะครับมีตอบโจทย์มีทุกร้านตอบโจทย์ทุกแน่นอนนะครับแล้วก็ขอฝากร้าน
อืม อืม
souri ด้วย
ได้เลยนะครับผมเอาผลงานอีกสักนิดนึงไหมติดตาม
นะครับฝากด้วยนะครับก็ Enigma สองใกล้จะ on แล้วครับผมแล้วก็ Scarlet Heart ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับฝากด้วยครับ
โอเคครับอ่ะเสียงปรบมือกับวินเมธวินหน่อยแล้วในช่วงนี้ครับเรียนเชิญวินครับถ่ายภาพกับพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยครับ ตามทีมงานเราได้เลยนะฮะ